สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ไม่พ้นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพนะครับของเรอัลมาดริดนะครับ มีข่าวหลุดออกมาว่านะครับสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้เจรจากับ คีเลียนเอ็มบัปเป้เบื้องต้นไป แต่ดีลนี้ถูกเลื่อนนะครับ ก็ต้องฟังหูไว้หูแหละนะครับสำนักข่าวต่างประเทศออกมาอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าติดตามอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลมีเหมือนกันนะครับเจอร์เกนคล็อปกลับมาสนใจเจดอนซานโชอีกครั้งนะครับ เรื่องราวของคูตินโญ่กับเชลซีวันนี้เมื่อกี้แฟนเชลซีถามผมนะ กำลังเจรจากับฝ่ายบริหารขั้นสุดท้ายแล้วนะครับดีลของคูตินโญ่มีความเป็นไปได้นะครับ ส่วนสโมสรสเปอร์เนี่ยกำลังหาผู้รักษาประตูคนใหม่ของอ่าลาซิโอนะครับมีแฟนสเปอร์ถามเหมือนกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้หานักผู้เล่นใหม่เหมือนกัน อาร์เซนอลจะขายมาคิติยานให้กับโรม่าในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้ก่อนนะครับ ก็ตามรายงานในวันนี้นะครับ เจอโรมโรเตนนะครับ ได้พูดถึงดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็ในสโมสรน่ะ เจอโรมโรเตนเนี่ยเขาเจอโรมโรเตนนะครับ เขาเป็นคนที่อยู่ในสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นแหละนะครับ ก็ก็มีรายงานเชิงลึกออกมาว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการเจรจาในการย้ายทีมของคีเลียนเอ็มบัปเป้เบื้องต้นไปหลายรอบมากนะครับ เบื้องต้นหลายรอบมากนะครับ และล่าสุดนี้คือ อ่าการเจรจาเนี่ยคือต้องใช้เงินเป็นสถิติโลก ผมเคยนำเสนอไปรอบนึงแล้วเนาะเรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้ สองร้อยห้าสิบล้านปอนด์สถิติโลกใหม่นะครับ มากกว่าแฮร์รี่เคนในตอนนี้อีกนะครับ ก็ตามรายงานจากเรดิโอมาเซคาโร่นะครับ ได้พูดถึงแหล่งข่าวนี้นะครับ ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเกือบเซ็นกับมาดริดก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ดีลนี้ถูกยกเลิกออกไปนะครับ การยกเลิกนี้มีผลมาจากเรื่องราวของผลกระทบทางการเงินของสโมสร เออ นี่ไง ไวรัสโคโรนาระบาด ผลกระทบของการวงจรเงินของมาดริดเนี่ยมีปัญหาถึงเป็นที่มาของการขายนักเตะแล้วก็จะเคลียร์เบลด้วยนะครับ นี่แหละทำให้ดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้เลื่อนไปไม่งั้นนี่เซ็นล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็ฟังหูไว้หูสำหรับข่าวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับ ประเด็นใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้เนี่ยก็คือการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนสองร้อยล้านปอนด์นะครับ ดานิเอล เลวิสนะครับพร้อมที่จะ ขายแฮร์รี่เคนในราคาสองร้อยล้านปอนด์ เป็นสถิติโลกใหม่นะครับมีสามทีมสนใจเคนอยู่นะครับทีมที่หนึ่งคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือผมอธิบายเรื่องราวของแมนยูนิดนึงเนี่ยแหล่งข่าวในต่างประเทศเชิงลึกบอกว่าแมนยูมีเงินในการเสริมทัพอยู่ประมาณเก้าร้อยล้านปอนด์อันนี้ฟังหูไว้หูนะครับเก้าร้อยล้านปอนด์นี่ได้หมดเลยทุกคนซานโชคูลิบารี่ จบ step นะครับก็คือผลประกอบการเขาดีอ่ะส่วนสโมสรที่สองคือมาดริดนะครับมาดริดเองก็ต้องการเคนสโมสรที่สามเป็นเป็นแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ก็พร้อมจัดเต็มเลยฉีกเลยและอันที่สี่นะครับเมื่อกี้จริงๆแล้วมีปารีสด้วยเนาะแต่ผมไม่ค่อยกล้าพูดมากเท่าไหร่นะครับปารีสก็สนใจเคนแต่มีสามหลักๆเนี่ยสามสโมสรนี้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแฮร์รี่เคนไปนะครับวันนี้แมนยูเองเนี่ย เอสต้องทุ่มใช้แค่นี้พอนะครับฉะนั้นดีลของแฮร์รี่เคนอ่าดานิเอลเลวีประกาศขายแล้วนะครับสองร้อยล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวเชิงลึกของฮาเมสโรดริเกสนะครับ เมื่อกี้ผมเสนอข่าวไปในสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ข่าวอัปเดตอีกนะครับว่า ตัวของฮาเมสโรดริเกสครับถ้าย้ายมาอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะครับตามรายงานนะครับข้อตกลงค่าตัวอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านยูโรแค่นั้นเองแล้วก็พับคิดเป็นเงินปอนด์น่ะ ยี่สิบหกจุดสาม ล้านปอนด์เอา สี่สิบจุดแปด คูณไปเลยครับกลายเป็นเงินบาทเลยนะครับผมขออนุญาตยังไม่คูณแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านข่าวต่อไปก่อนนะครับก็ตามรายงานนะครับจอร์จเมนเดสกำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เอาง่ายๆเชื่อมโยงกับแมนยูในราคาสามสิบล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบหกจุดสาม ล้านปอนด์ มาแมนยูจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวของโจโรดันนะครับโจโรดันคือใครนะครับเป็นนักเตะของ สโมสรสวอนซีซิตี้นะครับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบสองตำแหน่งกองหลังอายุยี่สิบสองปีนะครับเด็กคนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นนี่คือแมวมองของแมนยูเนี่ย คือชอบที่จะเสริมนักเตะที่เล่นเก่งๆเอาตรงเลยเนาะแล้วก็มีพรสวรรค์นั่นแหละนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับเพราะว่าจะเซ็นด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ แต่สัญญากับสวอนซีเหลือสองปีถ้าแมนยูจะเซ็นนะครับตอนนี้ก็มีคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาติโรมาร์ติเนสกันนะครับแต่ไม่ใช่บาร์เซโลนาในวันนี้นะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพร้อมที่จะฉีกสัญญาของลาติโรมาร์ติเนสนะครับในราคาประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์มันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยตามข่าวก็บอกเจ็ดสิบ เก้าสิบสองมั่งเอาง่ายๆอยู่ในหลักร้อยล้านปอนด์แล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์ตามรายงานนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรขอไปนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเองเนี่ยได้หยุดชะงักเนื่องจากปัญหาของเงินนะครับแต่วันนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวลาติโรมาร์ติเนสในการฉีกสัญญาที่ค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เออ ก็น่าคิดเนาะว่าเฮ้ยถ้าซิตี้เซ็นจริงนะกุลต้องออกเออผมว่านะถ้าไม่กุลไม่ออกชาติเดียวกันน่ะกุลไม่ออกกุลก็เป็นถ่ายทอดประสบการณ์ให้น้องฉะนั้นดีลนี้น่าสนใจตามนี้นะครับสำหรับลาติโรมาร์ติเนสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับวันนี้เออซานโชกับคล็อปกลับมาอีกครั้งนะครับผมเองก็ดีใจนะไม่อยากจะปล่อยให้ดีซานโชให้ใครง่ายๆเหมือนกันนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทีมเจอร์เกนคล็อปนะครับกลับสู่การเซ็นสัญญากับโจนาธานซานโชอีกครั้งนะครับหลังจากที่ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ในวันนี้นะครับว่าลิเวอร์พูลเองต้องการเข้าร่วมแข่งขันดึงซานโชมาร่วมทีม ดึงมาทำไมลิเวอร์พูลในข่าวมีบอกไว้ว่า เพิ่มประสิทธิภาพของสามประสานแนวรุกต้องใช้ซานโชเอาตรงๆเลยนะครับโมเมนต์ซาร่าจะเด่นกว่าเดิมแต่ในสื่อเขาวิเคราะห์ไว้นะครับ แล้วก็ซานโชเหลือสัญญาสองปีแล้วก็ดอร์ทมุนด์น่าจะพิจารณาขายในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์สโมสรไหนก็ได้นะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องนับแล้วเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลแมนยู แมนซิตี้ เรอัลมาดริดนะครับแล้วก็บาร์เซโลนานิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับเจอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลกลับสู่ความสนใจโจนาธานซานโชอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันนะครับเชลซีวันนี้กับแฟรงค์แลมพาร์ดนี่มันเลยนะครับ ตามรายงานสรุปเลยดีกว่านะครับว่า แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกำลังเจรจากับคณะกรรมการบอร์ดบริหารของเชลซีในรายละเอียดปลีกย่อยและจะสรุปผลให้เร็วที่สุดตามรายงานมีบางรายการความเสนอที่จะต้องลดลงบ้างคูตินโญ่ขอเยอะเกินคุณต้องลดบางเงินบางบางบางส่วนลงไปนะครับแล้วก็มันมีรายละเอียดอยู่ในตารางละแล้วก็การเจรจาตอนนี้รอ รอประกาศอย่างเป็นทางการเชื่อว่าคูตินโญ่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกชัดเจนตามนี้นะครับนี่เอาข้อมูลล่าสุดมานำเสนอนะครับ ยังอยู่กับสโมสรเชลซีนะครับแต่เป็นเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้เออเชลซีประกาศเปล่าๆว่าขายนะครับแต่วันนี้กำหนดราคามาแล้วนะครับ เอ็นโกโลกองเต้นะครับเชลซีตั้งราคาไว้ที่แปดสิบล้านปอนด์นะครับเงินไม่ไม่มากนะเนี่ยลิเวอร์พูลซื้อได้เลยเนี่ยผมทำไมเชียร์ลิเวอร์พูลผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนาะ ตามรายงานนะครับว่าเอ็นโกโลกองเต้เองในตอนนี้ตามรายงานด้วยมาดริดเองเนี่ยกำลังพิจารณาเหมือนกันโอ้โหพิจารณาเยอะมากเลยมาดริดนะครับแล้วก็สัญญาเหลือสามปีเนี่ยก็เลยแน่ใจว่าค่าตัวต้องอยู่ในระดับแปดสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งในเวลานี้เองเนี่ย สโมสรเรอัลมาดริดคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้ไปในสื่อบอกอย่างนี้เลยชัดเจนตามนี้นะครับ ยังคงอยู่กับเชลซีนะครับแต่เป็นเรื่องราวของแมตต์ ทักเก็ตนะครับแมตต์ ทักเก็ตก็เป็นนักเตะของสโมสรแอสตันวิลล่าวันนี้เชลซีสนใจนะครับแล้วก็ตามรายงานระบุนะครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดต้องการเอาเด็กคนนี้มาเสริมทัพแต่ไม่บอกจำนวนเงินว่าจะเซ็นด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับที่โจเซ่มูรินโญ่ต้องเคลียร์อนาคตกันหน่อยแหละนะครับตามรายงานในตอนนี้นะครับตองกี้เอ็นดอมเบเล่เนี่ยย้ายมาร่วมทีมสเปอร์ ห้าสิบสามจุดแปด ล้านปอนด์แต่ผลงานในตอนนี้โจเซ่มูรินโญ่นะครับรู้สึกว่า ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ ซึ่งเป็นปัญหามาตั้งแต่ตอนที่ตองกี้เอ็นดาเบเล่เจ็บนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยคำขอของเขานี่สัญญาเหลือตั้ง ห้า ปีนะครับ แต่ว่าไม่แน่นะครับว่าตองกี้เอ็นดาเบเล่จะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของตัวเองที่สเปอร์ แต่ดูแนวโน้มอะมีปัญหากันแน่นอนนะครับ แหล่งข่าวที่มาก็มาจากเลอกิฟสปอร์ตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสเปอร์กันต่อ แต่การเป็นการเสริมทัพผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ ก็วันนี้เป็นโทมัสสตาโคชา โทมัสสตาโคชานี่เป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของสโมสรลาซิโอนะครับ แล้วปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็อาจจะสเปอร์อาจจะมาแทนที่ฮิวโกโยริสนะครับ ซึ่งอายุเยอะแล้วนะครับ ตามรายงานจากแกสตาเดโรสปอร์ตนะครับว่าสตาโคชาเองเนี่ยก็ ปฏิเสธที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก่อน มันเป็น step เบื้องต้นนะ เพราะเรารักลาซิโอเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าสเปอร์จะทุ่มเงินเท่าไหร่อ่ะ เชื่อว่าถ้าสเปอร์ทุ่มเงินจริงเนี่ยก็น่าจะได้ผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ นานๆจะเจอข่าวของเวสต์แฮมบ้างนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับจอชมาชานะครับ ซึ่งเป็นกองหน้าของสโมสรบอกโดสวมเสื้อหมายเลขเก้าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่อายุน้อยนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้องการดึงมาเสริมทัพ เด็กคนนี้ยิงไป สิบหก ประตูจากการลงสนาม สามสิบ นัดให้กับบอกโดนะครับ แล้วก็ เออ เอาง่ายๆเนาะคริสตัลพาเลซเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจตัวของจอชมาชาด้วยเช่นกันนะครับ เอาไว้มันได้รายละเอียดที่ชัดเจน ผมค่อยนำเสนออีกรอบแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็สนใจนักเตะที่ชื่อว่า ติโมชีกากาตานโอ้โห อ่านชื่อยากจริงนะครับ ก็อ่านชื่อผิดก็ขออภัยแล้วกัน เอาตามนี้นะครับ ก็กองหลังนะครับ กองหลังของแอตแลนตาคนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ฟอร์มต้องตาต้องใจแบรนดอนโรเจอร์มากนะครับ คือตามรายงานจากแคลอรี่เดโลสปอร์ตนะครับ พูดถึงว่า เด็กคนนี้นะครับอายุมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับเลสเตอร์ซิตี้สนใจที่จะมาปั้นแทนที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันเรื่องราวของเดสมอร์เทนนะครับเดสมอร์เทนจะเป็น free agent นะครับนาโปลีปล่อยฟรีนะครับกาตูโซ่ไม่เอาใช้งานต่อ ตามรายงานจากกาซตาเดโลสปอร์ตนะครับว่าอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยกำลังจะเจรจาแบบฟรีๆคือเอาง่ายเซ็นฟรีกับนักเตะคนนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับวันนี้แบบมาแบบจัดแบบข่าวเนื้อๆเลยใหม่ๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลในวันนี้นะครับพร้อมที่จะรับข้อเสนอจากโรม่าค่าตัวของเฮลิกมาคิตยานในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่า เจ้าตัวอยากจะอยู่ในอิตาลีต่อมาคิตยานะกลับมานี่ก็ไม่รู้จะอนาคตจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตามในงานเชิงลึกนะครับว่ามีอดีต playmaker ของดอร์ทมุนด์คนนี้ตั้งใจที่จะอยู่กับโรม่าต่อไปนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในช่วงเย็นวันนี้นะครับ จัดให้กับทุกท่านแล้วนะครับ ข่าวใหม่ๆเลยนะครับ ผมตื่นเต้นเลยนะครับ ที่คล็อปกลับมาสนใจซานโชอีกครั้งนะครับ นักเตะคนนี้นี่มีความเรียกว่าถึงพริกถึงขิงอ่ะมันต้องมีบ้างนะครับ ผัดกับข้าวมันก็ต้องมีร้อนแรงบ้างนะครับ สลับกันไปเนาะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฮร์รี่เคนเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข่าวเชิงลึกมีงบอยู่ เก้าร้อย ล้านปอนด์นะโอ้โห ไม่จัดก็ไม่จะว่าไงละนะครับ อันนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับรอให้เขาซื้อจริงอะค่อยว่ากันใหม่นะครับ ส่วนสโมสรเรอัลมาดริดกับเอ็นโกโลกองเต้นะเชลซีปักป้ายไว้ แปดสิบ ล้านปอนด์เนี่ย ก็ต้องดูท่าทีของมาดริดก่อนนะครับมาดริดก็มีข่าวตกเป็นข่าวว่าเจรจาล่วงหน้ากับเอ็มบัปเป้ แต่เรื่องราวของสถานะทางการเงินน่ะเมื่อมีไวรัสโคโรนาระบาดค่าใช้จ่ายในภาระในสโมสรเยอะนะครับ ก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อน ฉะนั้นเอ็นโกโลกองเต้ก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นส์นะครับ สดที่นี่ที่เดียวทรูวิชั่นส์นะครับ สนใจสมัครทรูวิชั่นส์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ